สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับเกี่ยวกับการสรุปคอนเทนต์ต่างๆนะครับภายในช่วงเดือนพฤษภาคมรวมถึงตู้กาชาด้วยนะครับว่าภายในเดือนนี้เราจะได้เจอกับตู้กาชาอะไรกันบ้าง รวมถึงคอนเทนต์ต่างๆนะครับว่าภายในเดือนนี้เราจะมีคอนเทนต์อะไรกันบ้างนั่นเองนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ตู้กาชาก่อนละกันนะครับสำหรับตู้กาชาเนี่ยภายในเดือนนี้จะแบ่งออกมาเป็น 4 ช่วงด้วยกัน ซึ่งอันนี้นะครับก็คือจะขอนับรวมสำหรับช่วงที่พลาดมาจากเดือนก่อนด้วยนั่นเองนะครับนั่นก็คือช่วงที่1ครับ29 เมษายนจนถึง 5 พฤษภาครับเป็นช่วงของฮินาตะกับซาโอริช่วงถัดมาครับ6ถึง12 พฤษภานะครับจะเป็นฮินาชุดว่ายน้ำอิโอริชุดว่ายน้ำแล้วก็ชิโรโกะนักปั่นนะครับซึ่งฮินะกับอิโอริจะเป็นตัวละคร limit 13 จนถึง 26 พฤษภานะครับก็จะเป็นซาสึกิเจียกิมาโคโตะแล้วก็อาโกเดรสนะครับผมซึ่งมาโคโตะกับอาโกเดรสเป็นตัวละคร limit นะแล้วก็ช่วงสุดท้ายครับภายในช่วงปลายเดือนตรงนี้ก็คือวันที่ 27 จนถึง 2 มิถุนายนนะครับจะเป็นตู้ของคาซึมิอิจิกะอิโอริแล้วก็เมกุนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือตู้ต่างๆนะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปพูดถึงกันโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับรวมถึงความเป็นส่วนตัวว่าตู้ต่างๆภายในเดือนนี้มีตู้ไหนที่มีความน่าสนใจและจุดเด่นของแต่ละตู้เป็นยังไงกันบ้างนะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันก่อนเลยกับตู้แรกของเราครับขอเริ่มกันที่ตู้ซาริก่อนนะครับก็ซารินะครับเป็นตัวละครการโจมตีสีแดงจุดเด่นคือเป็นตัวละคร damage ที่อยู่ในพื้นที่ในอาคารนะครับผมซึ่งตัวละครตรงนี้นะครับสามารถโจมตีแบบการันตี critical ได้แต่ในการที่คุณจะรีด damage ของตัวละครนี้ให้ออกมาเยอะที่สุดมันต้องเล่นคู่กับอาเรสควอดนั่นเองนะครับทำให้เรื่องของข้อจำกัดในการใช้งานของตัวละครนี้ค่อนข้างจะเยอะแต่ในอนาคตก็ได้รับของรักมาแต่ถามว่าของรักช่วยเหลืออะไรได้ขนาดนั้นไหมส่วนตัวถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เป็นสายจริงจังอะไรขนาดนั้นคิดว่าตัวละครนี้ก็ยังไม่ได้มีบทบาทเยอะเพิ่มเติมขนาดนั้นขึ้นมานั่นเองนะครับตัวถัดมาครับคือทางฮินาตะสำหรับฮินาตะนะครับก็เป็น striker การโจมตีสีฟ้านะครับถนัดที่พื้นที่กลางแจ้งตัวละครนี้นะครับในเรื่องการใช้งานเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้นะยังไม่ได้ตกงานเหมือนที่ใครหลายๆคนมักจะคิดกันไปนะครับซึ่งตัวละครนี้จุดเด่นเลยคือมันโจมตีเป็นวงกว้างแล้วก็สามารถโจมตีใส่พวกบอสต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างจะรุนแรงแต่ในเรื่องการใช้งานจริงนะเวลานี้มันก็อาจจะจำกัดนิดนึงซึ่งงานที่เราอาจจะเห็นกันเร็วๆนี้นะครับอย่างเช่นใครที่คิดจะตีเชเซตนะครับผมที่เป็นแกเรตบอสเนี่ยก็จะมีทีมที่มีการหยิบฮินาตะมาใช้งานแต่ก็จะต้องหัวล้านสักนิดนึงนะรวมถึงเวลาที่ใครคิดจะไปตีกับพวกบอสคอกมาครับเกราะฟ้าฮินาตะก็จะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับการใช้งานด้วยนั่นเองนะครับผมถัดไปนะครับในช่วงวันที่ 6-12 ก็จะมีทางฮินะชุดว่ายน้ำนะครับโดยฮินะชุดว่ายน้ำเป็น striker การโจมตีสีแดงจุดเด่นของตัวละครนี้คือการโจมตีที่โจมตีเป็นหมู่แล้วก็สามารถทำฮิตได้เยอะประมาณหนึ่งแต่ในเรื่องความรุนแรงอาจจะไม่ได้รุนแรงสักเท่าไหร่แต่ตัวละครนี้นะครับถามว่าน่าสนใจไหมสำหรับผมมีความน่าสนใจนอกจากการที่เป็นตัวละคร limit แล้วยังสามารถใช้ในการแชร์ stat ได้ให้กับทางคีนะชุดเดรสอะไรแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าในกรณีนี้สำหรับใครที่คิดจะเปิดนะถ้าเกิดว่าตัดเรื่องของความอวยแล้วมาพูดถึงเรื่องการใช้งานเนี่ย มันจะเหมาะกับผู้เล่นที่ยังไม่ได้มีแล้วเป็นสายแข่งขันต้องการจะดันคีนะเดรสในเรื่องของพลังโจมตีต่างๆให้มันรุนแรงมากขึ้นอ่ะในเคสแบบนั้นคีนะชุดว่ายน้ำตรงนี้จะค่อนข้างเหมาะสมกับการเลือกเปิดนั่นเองนะครับแต่ถามว่าคุ้มค่าขนาดนั้นจริงๆไหมกับเรื่องของการที่คุณได้รับพลังโจมตีขึ้นมานิดหน่อยกับการที่คุณอาจจะต้องเสีย 24,000 เพชรไปอะไรแบบนี้คำตอบก็คือไม่ได้คุ้มค่าแบบนั้นนะครับตัวถัดมาครับคืออิโอริชุดว่ายน้ำเช่นกันนะครับเป็น striker การโจมตีสีแดงเป็นตัว limit เช่นกันนะครับจุดเด่นของตัวละครนี้คือมีความสามารถในการทำ damage dot ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถามว่ามีการใช้งานจริงๆไหมตัวละครนี้มันมีนะแต่ว่ามันจะไม่ใช่สำหรับผู้เล่นที่ใช้งานโดยทั่วไปที่เห็นมานะครับก็คือจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการใช้งานเวลาที่จะไปเล่นกับบอส Fury of Set เกราะแดงนะครับในชั้นสูงมากๆก็จะมีคนที่ใช้อิโอริชุดว่ายน้ำตรงนี้ในการไปเล่นอยู่ด้วยนั่นเองนะครับณเวลานี้นะถัดไปนะครับผมก็คือจะเป็นชิรุโกะนักปั่นนะครับชิรุโกะนักปั่นอันนี้ก็คือจะเป็นนักเรียนนะครับที่ปัจจุบันนี้เพิ่งมีงานเพิ่มเติมขึ้นมาในการตีกับทางคอกมาด้วยความสามารถของ skill นะครับที่สามารถลดพลังโจมตีออกไปได้เยอะทำให้นักเรียนของเราสามารถรอดได้ค่อนข้างจะดีแต่ในอนาคตนะครับล่าสุดเลยของทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับก็เพิ่งมีการนำชิโรโกะชุดนักปั่นตรงนี้เข้ามาครับเป็นนักเรียนที่สามารถแลกเศษได้ฟรีครับจากร้านค้าแกนเดดบอสนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะสำหรับตัวละครตรงนี้นะครับแต่เรื่องการใช้งานก็อย่างที่ย้ำไปว่ามีการใช้งานอยู่นะณเวลานี้นะครับถัดไปนะครับ มาโคโตะนะครับสำหรับมาโคโตะก็คือจะเป็น special นะครับการโจมตีสีเหลืองจุดเด่นที่สุดเลยของตัวละครนี้คือโจมตีในการกวาดมอนที่มีจำนวนเยอะๆได้ดีมากๆแต่ก็มีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่ประมาณหนึ่งคือถ้าเกิดว่าไม่ได้โจมตีใส่ศัตรูที่มีจำนวนเยอะมากมาย damage ของตัวละครนี้มันจะ drop ลงไปและอาจจะไม่คุ้มค่ากับการใช้งานสักเท่าไหร่นะซึ่งการใช้งานของตัวละครนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการเล่นกับเชเซตโดยเฉพาะแต่พอจะปรับไปใช้งานอย่างเช่นถ้าเกิดว่าสอบป้องกันแล้วเจอศัตรูเยอะๆสามารถใช้งานได้หรือการเล่นคำขอพิเศษครับก็สามารถหยิบไปใช้งานได้เช่นกันแต่ว่าในแง่ของประสิทธิภาพอาจจะสู้เท่ากับการที่นำไปลงเชเซตไม่ได้แค่นั้นเองครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีมาโคโตะแล้วคุณจะเล่นเชเซตไม่ได้นะมันก็ยังสามารถเล่นได้อยู่เหมือนเดิมนะครับแค่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความสบายหรือว่าความง่ายในการเล่นตรงนี้มาโคโตะก็จะไปตอบโจทย์กับส่วนตรงนั้นเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับผมถัดไปนะครับคืออาโกเดรสก็เป็นตัวละคร limit เช่นเดียวกันกับมาโคโตะเลยตัวละครนี้เป็น striker นะครับมีความสามารถในการ buff cri และ cri damage เป็นหมู่นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในสนามรวมถึงมีความสามารถจาก basic skill นะครับในการลดเกราะใส่ศัตรูด้วยเช่นกันซึ่งตัวละครนี้นะครับงานหลักเนี่ยจะไปอยู่ที่การตีกับทางบอส Fury of Set แต่ก็สามารถหยิบไปใช้งานได้บางทีครับอย่างเช่นเวลาที่คุณไปเล่นบอสเฮโรนิมัสครับก็จะมีการหยิบตัวละครนี้มาใช้งานได้อยู่เช่นกันนะถัดไปนะครับก็คือจะเป็นทางซาสึกิซาสึกิเป็น special นะครับการโจมตีสีแดงจุดเด่นที่สุดเลยของตัวละครนี้คือการโจมตีที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยนะครับและทำให้ตัวละครเนี่ยครับมีการใช้งานในอนาคตด้วยอย่างเช่นการตีกับทางบอสเกบูราที่ตัวละครนี้จะมีบทบาทสำคัญมากๆนะครับรวมถึงการนำไปใช้กับการเล่น arena ตอนที่ตัวละครนี้เข้ามาคุณจะได้เห็นเลยว่าจะมีผู้เล่นหลายๆคนครับที่เขาปั้นตัวละครนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนำมาใช้งานใน arena ด้วยเช่นกันนะซึ่งอันนี้ก็คือหน้าที่ต่างๆของซาสึกินะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจนะแล้วก็มีงานให้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับอย่างเช่นการตีบอสเกบูรานั่นเองนะ ถัดไปนะครับคือเจียกิเจียกินะครับก็คือจะเป็นนักเรียนการโจมตีสีม่วงนะครับจุดเด่นที่สุดเลยของตัวละครนี้คือ EX Skill เป็น EX Skill ที่มีตัวคูณที่รุนแรงมากๆแต่ปัญหาก็คือจะการันตีว่าโจมตีแล้วไม่ cri และเป็นการโจมตีแบบเป้าเดี่ยวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราพูดถึงงานณเวลานี้มันก็ยังเป็นตัวละครสำหรับการซื้ออนาคตอยู่เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มีคอนเทนต์ raid boss อะไรที่เฉพาะเจาะจงว่าเราจำเป็นต้องใช้รูปแบบของสีม่วงที่เป็นเป้าเดี่ยวในการโจมตีนะซึ่งอันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครจะเลือกเปิดอะไรยังไงก็ให้คิดซะว่ามันคือการซื้ออนาคตไปก่อนแล้วกันครับแต่เรื่องความน่ารักของตัวละครนี้ผมให้ที่1เลยนะครับผมถัดไปนะครับอันนี้จะเป็นหนึ่งช่วงก็คือช่วงสุดท้ายครับช่วงวันที่ 27 จนถึง 2 มิถุนายนนะครับก็คือจะเป็นอิจิกะนะครับเป็นตัวละคร damage ม่วงนะครับที่จัดว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งนะแต่ว่าในเมื่อมันมีฮานาโกะช่วยน้ำตัวละครไหนมันก็ค่อนข้างจะสู้ยากอยู่แล้วครับกับตัวละครที่มี option คล้ายๆกันกับทางฮานาโกะแบบนั้นนะตัวถัดมาครับคือคาซึมิตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ใช้ในการลดเกราะได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเทียบถึง option โดยรวมถ้าเทียบกับคิเคียวผมก็ยังมองว่าคิเคียวยังดูดีมากกว่านะแต่ไม่แน่ครับในอนาคตคาซึมิอาจจะมีบทบาทอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้เพราะว่ามันก็มีฮิคาริเข้ามาแล้วด้วยนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับก็คือจะเป็นทางอิโอริตัวละครนี้สามารถฟาร์มได้นะครับแต่เป็นหนึ่งตัวละครที่ก็จะเก่งเป็นตัวละครการโจมตีสีเหลืองนะครับแล้วก็โจมตีได้หลากหลายเป้าหมายด้วยเช่นกันและในการยิงแต่ละนัดนะครับก็สามารถโจมตีเป็น AOE ไปด้านหลังของศัตรูตรงนั้นได้ด้วยนั่นเองนะถัดไปนะครับอีกหนึ่งตัวตัวละครสุดท้ายของเราในวันนี้ครับก็คือทางเมกุสำหรับเมกุนะครับก็เป็นตัวละครการโจมตีสีแดงนะครับเป็นตัวละครที่สามารถใช้ในการช่วยค้ำหน้าได้บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าในเรื่องการใช้งานจริงเราแทบจะไม่ได้เห็นการใช้งานตัวละครนี้แบบจริงๆจังๆเลยสักครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่ที่ตัวละครนี้เข้าเกมเข้ามานะ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นตู้ทั้งหมดนะครับทีนี้ผมจะสรุปให้คร่าวๆแล้วกันว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามีความน่าเปิดอะไรประมาณไหนกันบ้างนะครับก็จะเป็นตามภาพนี้ฮินาตะนะครับ6เต็ม10ซาโอริ5เต็ม10นะครับฮินะว่ายน้ำ6เต็ม10นะครับอิโอริ6เต็ม10ชิโรโกะนักปั่นครับ5เต็ม10ซาสึกิ6เต็ม10เจียกิ5เต็ม10นะครับมาโคโตะ7เต็ม10อาโกเรส7เต็ม10นะครับคาซึมิ5เต็ม10อิจิกะ5เต็ม10อิโอริ6เต็ม10เมกุ5เต็ม10นะครับผมซึ่งถ้าเมื่อกี้ใครได้ไปฟังนะครับก็จะได้เข้าใจกันว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ผมพูดมาตรงนี้ความน่าเปิดต่างๆเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับบางตัวเนี่ยมันเป็นการซื้ออนาคตแต่ถ้าเกิดว่าเราจะมองถึงงานณเวลานี้มันยังไม่ได้มีความน่าเปิดขนาดนั้นและหลายๆตัวครับก็เป็นตัวละครที่เฉพาะทางมากๆเลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นแค่แบบการตีอินเซอะไรแบบนี้มันจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นสายแข่งขันอยู่แล้วผมคิดว่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความน่าเปิดกันประมาณไหนกันบ้างนั่นเองนะอันนี้ก็ทำออกมาให้ดูนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวของผมสำหรับผู้เล่นที่อาจจะไม่ใช่สายที่จริงจังกับการเล่นขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่หัวข้อถัดไปกันต่อสำหรับคอนเทนต์ต่างๆครับภายในช่วงเดือนพฤษภาซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ main update ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตหลักนะครับในรอบตรงนี้จริงๆจะมีเรื่องของ Arena ด้วยนะครับแต่ว่า Arena เนี่ยเคยพูดถึงไปแล้วฉะนั้นจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันก่อนเลยแล้วกันครับอย่างแรกเลยก็คือจะมี main story ครับเข้ามาในช่วงวันที่29ที่ผ่านมาตรงนี้ที่เป็นบทของเดกาเกมาตอนนะครับใครที่อยากจะอ่านก็จัดไปได้นะครับผมถัดไปนะครับคือ mini event จะมีการเข้ามาในช่วงวันที่29นะครับจนถึง12พฤษภา ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Tear of Sephiroth นะครับส่วนอันนี้มีการอธิบายไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมว่าก็คือขอแค่เรามีการใช้พลังงานไปเรื่อยๆ แล้วเราค่อยไปเล่นมินิอีเวนต์เพื่อไปรับของชิวๆแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนสักเท่าไหร่นะกับอีเวนต์ตรงนี้ ถัดไปครับเมื่อจบจากมินิอีเวนต์เราจะเข้าสู่อีเวนต์จริงๆแล้วนะครับนั่นก็คือเป็นอีเวนต์ของทางคินาเดรสนะครับที่ชื่อว่า Basking in the Brilliance of the Serenade นะครับผมในช่วงวันที่ 13 จนถึง 26 พฤษภานะครับก็กินเวลาทั้งหมด 14 วัน เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์นะครับที่ค่อนข้างจะสนุกและใครที่อินกับทางคีนะนะครับคุณจะรักตัวละครนี้มากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับภายในช่วงเดือนนี้ก็คือในช่วงวันที่ 27 จนถึง 2 มิถุนายนนะครับอีเวนต์ Trip Tap Train นะครับก็จะเป็นเข้ามาในช่วงตรงนี้ แล้วก็จะเป็นอีเวนต์หนึ่งครับที่จะมี quest รายวันให้เราทำด้วย ใครที่ต้องการจะหาของหรือหาเพชรต่างๆ ภายในอีเวนต์นี้คุณต้องแบ่งสรรการฟาร์มให้ดีประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับถัดไปนะครับผมเราจะมาดูกันที่แคมเปญกันบ้างก็ในวันนี้นะครับมีการประกาศออกมาแล้วสำหรับแคมเปญโดยแคมเปญนะครับก็จะเป็นตามภาพตรงนี้อ่ะเผื่อว่าใครไม่อยากจะดูภาพแบบนี้เรามีย่อยมาให้ดูนะครับภาพมันจะเป็นตามนี้ก็คือในช่วงวันที่ 29 จนถึง 5 พฤษภาคมก็คือในช่วงสัปดาห์ตรงนี้จะเป็น normal คูณ 2 ฉะนั้นอันนี้เราฟาร์มได้เต็มที่ 6 ถึง 12 พฤษภานะครับจะเป็น hard กับ scrimmage คูณ 2 นะครับก็สามารถฟาร์มได้เต็มที่เช่นกัน แล้วทีนี้ 13-19 พฤษภาจะเป็น Bounty คูณ 2 ครับ ซึ่งอันเนี้ยเราจะได้ใช้พลังงานในการฟาร์มอีเวนต์อย่างเต็มที่ ส่วน 20-26 ครับ มันจะเป็น Hard คูณ 2 นะครับ ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับผู้เล่นนะครับ ให้สามารถเลือกไปฟาร์มเพิ่มเติมได้ที่ส่วนของด่าน Hard แทนในกรณีว่าคุณไม่ต้องการจะฟาร์มอีเวนต์ต่อนะ แล้วก็ 27 จนถึง 2 มิถุนาครับ ก็จะเป็น Lesson กับ Scrimmage คูณ 2 นั่นเอง ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นแคมเปญต่างๆนะ จะเห็นว่ามีช่วงเวลาให้เราฟาร์ม normal เพียงแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้นนั่นเองนะครับผม ถัดไปนะครับ เราจะพาดู End Game Content กันบ้างสำหรับ End Game Content นะครับผมก็จะมี3อันอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าจริงๆอ่ะมันจะมีอันที่ 4 ด้วย แต่ขอเอาไปใส่ไว้ช่วงเดือนหน้าแทนละกันนะครับ โดยสำหรับ End Game Content ภายในเดือนนี้นะครับก็จะมีสอบประเมินผลก็คือณเวลานี้สอบคุ้มกันนะครับส่วนกฎต่างๆนะครับก็มีการอธิบายไปแล้วรวมถึงมีการทำคลิปแล้วสามารถไปดูกันได้นะ ถัดไปนะครับคือ Grand Raid Boss นะครับจะมาในช่วงสัปดาห์ถัดไปคือวันที่ 6-12 พฤษภาพื้นที่กลางแจ้งนะครับในรอบตรงนี้เกราะของศัตรูนะครับเป็นเกราะสีฟ้าที่เป็นระดับ TM สีเหลืองแล้วก็สีม่วงนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ Raid Boss ทั่วไป จะมาในช่วงวันที่ 20-26 พฤษภาครับก็คือในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของ Event Hina Dress นะครับซึ่งในรอบนี้จะมาเป็นพื้นที่ในเมืองและศัตรูนะครับจะเป็นศัตรูเกราะแดงนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็คือคอนเทนต์ต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้ ทีนี้เราจะมาสรุปให้ดูกันคร่าวๆนะครับให้เห็นเป็นภาพใหญ่ๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้จะเป็นภาพตามนี้นะครับก็คือในช่วง week แรกเนี่ยเราจะได้ฟาร์ม normal อย่างเต็มที่เลย แล้วก็จะมีมินิอีเวนต์ให้เราแจกของเพิ่มเติมรวมถึงคอนเทนต์ end game ครับกับการสอบณเวลานี้นะ ส่วนถัดไปครับวันที่ 6-12 คุณจะมี Grand Raid Boss ให้ตีครับซึ่งเป็นเชเซตแล้วก็ Tear of Sephiroth ยังอยู่นะครับแล้วก็ในช่วงของพลังงานเนี่ยคุณสามารถใช้พลังงานตรงนี้ในการฟาร์มทั้ง hard แล้วก็ scrimmage ได้อย่างเต็มที่ 13-19 ครับคุณจะมีตัวเลือกในการฟาร์มเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือจะเป็นอีเวนต์ Hina Dress นะครับซึ่งอีเวนต์ตรงนี้จะมีการแจกเศษอิบุกิด้วยเช่นกัน ใครที่ยังไม่มีหรือว่าต้องการจะฟาร์มอิบุกินะก็อย่าลืมมาฟาร์มที่อีเวนต์ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ 20-26 นะครับอันนี้มันจะมี Raid Boss เข้ามาให้เราตีรวมถึงการฟาร์มครับจะมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันให้เราเลือกก็คือ คุณจะฟาร์มที่อีเวนต์ต่อ หรือคุณจะไปฟาร์มที่ด่าน hard ซึ่งอันเนี้ยความเป็นส่วนตัวของผมนะก็คือผมมองว่าอยากให้ฟาร์มที่อีเวนต์เป็นหลัก แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะฟาร์มอีเวนต์อะไรแล้วนะครับไปฟาร์มที่ด่าน hard เพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกให้นะครับที่ทางเกมจัดมาให้กับเรา แล้วก็สุดท้ายครับในช่วงวันที่ 27 จนถึง 2 มิถุนาครับมันจะมีการสอบไอ้สอบรอบนี้มันจะเป็นสอบในรูปแบบของหุ่นไล่กานะ แล้วก็จะมีอีเวนต์ Tip Tap Train เข้ามานะครับ รวมถึงแคมเปญคูณ 2 แต่ว่าแคมเปญคูณ 2 ตรงนี้มันจะไม่ได้มีการใช้พลังงานโดยตรงขนาดนั้นในส่วนของ scrimmage ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เติมอันนี้ก็ต้องมีการใช้พลังงานนิดนึง แต่โดยส่วนใหญ่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีการไปลง scrimmage เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นพลังงานส่วนใหญ่ของเราก็จะใช้ในการลงที่ Tip Tap Train อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นสรุปของเดือนพฤษภานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้นะ แล้วก็พอจะเห็นภาพต่างๆนะครับ ก็แนะนำว่าพยายามบริหารเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ arena ต่างๆให้ดี เลือกให้ถูกนะครับว่าเราจะฟาร์มที่อีเวนต์ไหนอะไรยังไงกันบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าภายในช่วงเดือนถัดไปเนี่ยจะมีการเร่ง patch อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ